พี่น้องจ๋า เบิ่งเห็ดหูหนูแห้งคาต้น พี่น้อง มันคล้ายๆเห็ดกระด้างเด้อ ข้อยสิเก็บไปให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ข้อยสิไปแช่น้ำว่ามันสิเป็นลักษณะใด ทดสอบก่อน นี่ แห้งคาต้นพี่น้อง ข้อยคิดว่ามันสิดีๆคือเก่า มันสิคืนฟื้นคืนชีพมาคือเก่า พี่น้อง เอาไปเก็บไป คิดว่าดีคือเก่า เห็ดหูหนูแห้งคาต้น ยามมันแห้งแล้วพี่น้องเอ๋ย บัดนี้ก็สิรอฝนตกมาพุ่นละจังค่อยสินำหา คือเก่าพี่น้อง ขี่รถมาสี่สิบนาที มาในป่าแต่กี้ขอยบ่ย่างมาปองนี่ แม่งอันนี้กินดีเนาะนี่นะแม่งอีหยังก็พี่น้อง โคลปอก ภาษาฝรั่งเศสเอิ้นโคลปอก ภาษาเฮาเอิ้นอีหยัง สิหารใส่เบ็ดข่อยมาเก็บเห็ด อันนี้เพิ่นว่าตำลึงฝรั่งตำลึงรุ่นใดบุเพิ่นกิน แต่ข่อยบ่เคยกินข่อยก็เลยบ่เก็บข่อยสิเอาตำลึงชนิดหนึ่งอีก นี่ มันฝนฝนมันตก ฝนมันบ่ตก มันก็เลยแห้งพี่น้อง มันเห็ดหูหนูนี่ มันสิมักป่าโอ้มักมักป่ามักน้ำมักน้ำแล้วบัดนี้ ฝนตกหึมๆซุมื้อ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 แล้วก็หนาวนี่พี่น้อง มันมักคัก โอ้ คนย่างมา หมาพร้อมคนย่างมา พาหมามาย่างทางเทิงพุ่นน่ะทางเทิงเด้อพี่น้องบ่แม่นทางใต้ <laughs> ผัวกับเมียมื้อนี้พี่น้อง อันนี้แห้งคาต้นข้อยคิดว่ามันได้ มันดีๆคือเก่าล่ะพี่น้อง กินดีกินดีพี่น้องจ๋า กินดีคัก เอาไปฝากพี่ฝากน้องก็กินดีดีพากันถามหาแซวๆข้อยเก็บไปหลายๆจั่งซี้ก็ไปฝากเพิ่น มีผู้หนึ่งอั่นหมู่ผู้หนึ่งเพิ่นเอาไปสู่พี่น้องเพิ่นกินแม่นบ่เพิ่นแซ่บหลายแซ่บกว่าเราซื้อเนาะเพิ่นแซ่บหลายเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าอั่นอันป๊าดมาแซ่บคักกว่าเราซื้อแท้พะนะซื้อกินแบบแห้งเนาะอันถามเพิ่นให้แหน่เพิ่นขายบ่พะนะข้อยสิซื้อพะนะซื้อไปเฮ็ดกินพะนะบัดนี้หมู่ก็เลยว่าเพิ่นบ่ขายดอกเพิ่นให้ซื่อๆพะนะ <laughs> หมู่ตอบเด้อนี่พี่น้องเพิ่นบ่ขายดอกเพิ่นให้ซื่อๆพะนะบัดนี้หมู่ว่าเอ้าคือดีแท้พะนะ <laughs> อันนี้เพิ่นก็ให้มากินซื่อๆข้อยได้กินนี่พะนะว่า <laughs> เอาไปไปฝากเพิ่นบัดนี้ยามพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นก็มีแนวต้อนพี่น้องเนาะ มีแนวต้อนมีเฮ็ดแนวกินให้กินเนาะมันดีเด้พี่น้อง ได้กินต่อๆกันไป เอา แห้งคาต้นถ้าเบิ่งข่อยไปแช่น้ำข่อยว่าดีๆแล้วเพราะว่าข่อยไปตากแห้งเปิดอันฮีเตอร์ตากเนาะพี่น้อง เปิดฮีเตอร์ตากโดนเติบอยู่เด้ ถามว่าเสียค่าไฟบ่ก็เสียบ่เป็นหยังพี่น้อง ว่าแต่ได้ของแซ่บ เก็บเห็ดหูหนูแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าคือเอาเบิดส่วนซุอย่างแท้ยายกลุ่มเพิ่นสิว่าเนาะ เอามันแซ่บพี่น้องมันแซ่บหม้องนี้ข้อยบ่ได้มางวดก่อนนั่น อันนี้ป่าใหม่ข่อยมาเลาะ ข่อยมาเลาะจั่งซี้เพราะว่าหยังยามมันออกแท้ๆนี่ ข่อยต้องรู้หม้องมันไว้จั่งซี้ล่ะเก็บเห็ดอะ เก็บเห็ดเรารู้หม้องเห็ดเผิ้งหวานคือกัน หมู่ใดเราไปพ้อเฒ่าๆแสดงว่ามันออกคันบ่เลาะบ่ได้เด้พี่น้อง คันบ่เลาะบ่พ้อข่อยมาหาเลาะหมวกเห็นข่อยบ่พ้ออยู่นี่ มาดามแจ๋วเลาพ้อเด้มาดามแจ๋วเลาพ้อซุแนว แล้วว่ามาหาฝั่งฝรั่งเศสแสดงว่ามาดามแจ๋วรู้หม้องออกเด้หมอกเห็น มาดามแจ๋วเลยรู้ผักป่าหลายชนิด มาดามแจ๋วสวิตเซอร์แลนด์เนาะ พี่น้องแห้งๆเด้นี่แต่ว่าข่อยเอาสิเอาไปอั่นรุ่นเบิ่งแซ่เบิ่งว่ามันสิมันสิคือข่อยตากแห้งบ่ข่อยคิดว่ามันคือกันนั่นล่ะ ก็เห็ดหูหนูเนาะมันคล้ายๆเห็ดกระด้างนี่พี่น้อง คิดว่านะ เพราะว่าข่อยบ่เคยเก็บคาต้นแห้งๆจั่งซี้จักเที่ย ถ้าว่ามันคือกันกับที่ข่อยไปเฮ็ดแห้งเนี่ยโอ๊ย บ่ยาก ย่างเลาะแห้งๆเก็บเอาเลย พู้นน่ะได้หลายเติบส่ำนี้ก็หลายเติบเด้นี่พี่น้อง แห้งๆนี่ ฮู้หม้องแล้วบัดนี้ งาบักใหญ่เลย พู้นน่ะ ถ้ามันออกเราสิเห็นนั่น เสี้ยมันแห้งจั่งซี้ ป๊าดพี่น้องถ้ามันซื่นๆเนาะคือสิงามคัก พือยึอยู่หาใดบุ หั่น ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งข่อยเก็บเห็ดหูหนูแห้ง <laughs> ให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> แห้งก็เบิ่งพี่น้อง เอ๊บ นะพี่น้องจ๋า เอาไปแช่น้ำดีๆเนาะ อันนี้มันแห้งสำเร็จแล้ว ข้อยว่ามันสิบ่ได้ยากเด้นี่ ยาวเลยเด้พี่น้อง ผู้เยอะอยู่ ขอนเนี่ย ส่วนนี้ข้อยไปเอาก่อน อันนี้ยอดอันนี้เพิ่นว่ากินแม่นบ่พี่น้อง พี่น้องว่าเพิ่นกินได้นี่ เห็นเพิ่นถ่ายเอาอยู่นี่ ยอดจั่งซี้ แต่ว่าข้อยบ่เคยกิน ข้อยก็เลยบ่เก็บ บ่กล้าเว้าพร้อม เจ้าของบ่เคยกิน บ่รับประกัน ต้องรีบซิซิมจักเที่ย จั่งค่อยสิรู้ คือกฐินฝรั่งล่ะพี่น้อง กฐินฝรั่ง ข้อยบ่กล้าเด้ เพราะว่าคู่เหมือนมันหลาย กฐินฝรั่งนี่มันบ่คักปานใด มันมีคู่เหมือนไหม นี่พี่น้องจ๋า แห้งดำปีๆเนาะ มันเป็นแนวนี้ แห้งแล้วดำปีๆ ได้ชุแนวเข้าป่าพี่น้อง ช่วงนี้ บัดนี้หน้าร้อน อัน หน้าร้อนนี่ มิซิลีได้แห้งเบิดเด้นี่พี่น้อง บ่มีแนวกินเด้ คันสิกินต้องกินช่วงนี้ ช่วงเดือน เอ่อ พฤษภา เมษาพฤษภา ว้าย ขี้เกียจ ข้อยนึกว่าแต่งู มีงูเด้พี่น้อง ขี้เกียจ ขี้เกียจ พู้นน่ะ ตอบักใหญ่ปล่อยมันไว้นี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันมีเชื้อเนาะ ไปเนาะพี่น้องบัดนี้ เบิ่งบรรยากาศ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า